ตอนแรกครับ เดินถนนคนเดินครับ เดี๋ยวก่อนจะไปห้ามยังลานพระยาสัตพระยาศรีสัตตนคราชครับ บรรยากาศริมแม่น้ำโขงครับ บรรยากาศถนนคนเดินครับ ย่างไปครับ ไกลเติบอยู่ครับ ของกิน เสื้อผ้าครับ ข้าวจีครับ ขาแม่ส้นของกินเหรอครับ ของกินเพียบเลย ร้านขนมครับ
ครับ จะทานกับกะทิอบควันเทียนแล้วก็ใส่น้ำแข็งไปครับ ที่ดังเลย TikTok ครับอร่อยครับ มันจะหอมควันเทียนแล้วก็เป็นใบเตยสดครับใบเตยแท้ๆเลยครับ
บัวลอยใส่ไข่สอง
ได้ครับบัวลอยใส่ไข่สองครับ เอา สามกล่องร้อยครับค้ากันได้
เดินมาเรื่อยๆครับ จะเป็นจุด เช็คอินครับ หอนาฬิกาครับ นี่ครับ เดินถนนคนเดินครับ ได้ลูกชิ้น ไส้กรอกครับ เกี๊ยว ข้าวจี่ครับ
นี่แม่ค้าดูก่อนได้นะคะ
กลับแล้วครับผมบรรยากาศ บรรยากาศดีครับฝนบ่ตกครับนครพนมวันนี้ครับ คนเริ่มหลั่งไหลเข้ามาแล้วครับคนหลายๆ
ตามปลาเลย ผูกก็ล่าเลย
บรรยากาศริม ฝั่งโขงครับ คนมาเที่ยวมาย่างถนนคนเดินหลายๆครับ